อาเฝ้าเอาลูกหลานของเฮาข้างมามาเฮ็ดบุญเฝ้าตัวพี่น้องอามาเทเรื่องนะครับว่ามาเฮ็ดบุญมาทางวัดทางว่าเดี๋ยวนี้นะครับ ครับ แต่ลูกหลานของเฮานะครับก็มีความปลูกฝังมาแต่น้อยๆนะครับเพราะว่าเฮามีศูนย์เด็กนะครับอยู่ในวัดบ้านไร่ขีของเฮานะครับทางคุณครูนะครับเป็นกะสอนนะครับอาการกราบการไหว้นะครับหรือว่า ลูกหลานของเฮานะครับได้เห็นพระเห็นเจ้าจังซี่นะครับทางคุณครูนะครับเพิ่นกะให้ลูกหลานของเฮานะครับได้ อาไหว้นะครับ ครับอนุวานนี่นะครับเนาะทางอาจารย์มหาเพิ่นก็ไป อาเบาอยู่ทางวัดป่าอาณาลอกนะครับเพราะว่าเป็น อามือแรกนะครับเนาะทางตำบลไร่ขีของเฮานะครับที่ ไป ทำบุญตักบาตรนะครับอยู่ทางวัดป่านาลอกนะครับสำหรับอนุบาลนี่นะครับพี่น้องก็ไปหลายคือกันนะครับเนาะ ซึ่งเป็นนะครับ พอได้ไปทางใดเป็นพระทาง คือนะครับทางอื่นนะครับเพิ่นก็ จำพรรษานะครับอยู่กับวัดนะครับบ่ได้ไปทางใดนะครับมื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อ อบอก